สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ เจ๊มอยเม้าท์ นักร้องโทรไปให้กำลังใจน้องลูกพีชทำเอาโซเชียลพูดถึงอีกแล้ว เมื่อล่าสุด แฟนเพจดังเจ๊มอย 108 V1 ได้ออกมาโพสต์ว่าอะไรนะ นักร้องโทรไปให้กำลังใจน้องลูกพีชที่รัก เอาตัวเองให้รอดก่อนอีพิมเมียน้องลูกพีชท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่บอกว่า ศีลเสมอกันจริงๆ จริงไหมครับ ถ้าจริงนี่ข้าวพุ่งเลยนะครับ เลอะเทอะมากอะ สันดานเดียวกัน เขารู้จักหรือสนิทสนมกันเหรอคะ โทรให้กำลังใจกันค่อนข้างงง จับมัดไปลอยทะเลทั้งคู่ นางโทรไปขอบคุณที่สร้างเรื่องรับไม้ต่อ